สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ในตอนนี้ที่หออาวุโส รูปปั้นทูตสวรรค์เกิดการระเบิด กลายเป็นหมอกสีทองนับไม่ถ้วน ตรงใจกลางของการระเบิด ปรากฏเฉินเหลินเสียกำลังยกดาบทูตสวรรค์ขึ้นเหนือศีรษะ มีเปลวไฟสีทองที่พุ่งผ่าน แล้วกลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เทพทูตสวรรค์เฉินเหลินเสียได้กลับมาแล้ว ปีปีตงกำลังฟื้นฟูพลังอยู่ในรถม้า นางที่มีฐานะเป็นถึงจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธ กลับต้องได้รับการคุ้มครองจากวิญญาจารย์นับร้อยคน ช่างไม่สมเกียรติเอาเสียเลย อาการบาดเจ็บฟื้นตัวเล็กน้อย ยังอีกนานกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ นางเดินทางกลับจากป้อมเจหลิงมาได้สามวัน แต่ยังไปไม่ถึงเมืองวิญญาณยุทธ ขณะที่นางกำลังเดินทาง ทันใดนั้นสัญลักษณ์ใยแมงมุมบนหน้าผากก็สว่างขึ้น นางลืมตาทันที อารมณ์ในแววตาเต็มไปด้วยความตกใจ แม้จะอยู่ในสภาพร่างกายที่อ่อนแอ แต่นางก็รีบออกมาจากรถม้าทันที แล้วหันหน้ามองไปยังทิศทางที่เป็นที่ตั้งของเมืองวิญญาณยุทธด้วยสายตาผ้ามัว สิ่งที่เห็นคือขอบฟ้าอันกว้างใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าจะเห็นอะไรบางอย่าง ร่างกายของนางสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้ กำหมัดไว้แน่นโดยไม่รู้ตัว เล็บได้ทิ่มเข้าไปในฝ่ามือของนางแล้ว พร้อมพูดขึ้นมาว่า ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นเพียงผู้พิทักษ์ทูตสวรรค์ แล้วจะกลายเป็นพระเจ้าได้อย่างไร ทำไมถึงมีกลิ่นอายแบบนี้ได้ หูเลียน่าที่พยุงปีปีตงอยู่ข้างๆ ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามว่า อาจารย์นั่นมันคืออะไร ปีปีตงไร้เรี่ยวแรง ทรุดตัวลงในอ้อมแขนของหูเลียน่า เพียงพูดประโยคนั้นซ้ำๆว่า ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ทางด้านถังซานบินอย่างรวดเร็ว เพียงสามวันก็มาถึงป่าชิงโต ในขณะที่บินอยู่ที่ด้านหน้าป่าชิงโต จู่ๆก็รู้สึกร้อนบนหน้าผากขึ้นมา แล้วจ้องมองไปในทิศทางเดียวทันที ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นร่างทูตสวรรค์ขนาดยักษ์ ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า แรงกดดันมหาศาล ทำให้สัญลักษณ์ตรีศูลบนหน้าผากร้อนขึ้น เลือดที่ไหลอยู่ในร่างกาย ดูเหมือนจะเลือดพล่านขึ้นมา นั่นมันคือ ถังซานหยุดชะงักแล้วมองไปในทิศทางที่เป็นที่ตั้งของเมืองวิญญาณยุทธแล้วคิดว่าต้องมีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นภายในเมืองวิญญาณยุทธอย่างแน่นอน พลังนี้คล้ายกับวิญญาณยุทธทูตสวรรค์หกปีที่เฉียนเหลิงเสียเคยใช้ต่อสู้กับเขา แต่ครั้งนี้มีพลังมากกว่ามาก หรือว่าจะเป็นเฉียนเต้าหลิว แต่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะนี่ไม่ใช่พลังที่มนุษย์จะสามารถปล่อยออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญอันดับแรกของเขาคือ การสืบทอดความเป็นพระเจ้าจากเทพสมุทร เขาต้องมีความแข็งแกร่งที่มากพอ จึงจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างแท้จริง เมื่อคิดเช่นนี้ ถังซานก็จับตีสูงเทพสมุทรลงมายังพื้นดิน แล้วเดินเข้าไปในป่าชิงโต พร้อมเปิดใช้งานเขตแดนย่านคาม เพื่อสำรวจค้นหาสัญญาที่เหมาะสมกับค้อนเฮ่าเทียน โดยมุ่งหน้าตรงเข้าไปในด้านในสุดของป่า เนื่องจากสัญญาณที่มีอายุการบำเพ็ญตบะสูง จะอาศัยอยู่บริเวณด้านในสุดของป่า ในไม่ช้าถังซานก็ค้นพบเป้าหมายแรก สัตว์วิญญาณที่เขาค้นพบตัวนี้มีอายุการบำเพ็ญตบะประมาณ หกหมื่นห้าพัน ปี ถึง หกหมื่นแปดพัน ปี เมื่อพิจารณาคุณสมบัติก็พบว่าเหมาะกับค้อนเฮ่าเทียนเป็นอย่างมาก เช่นนั้นเขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไร ถังซานบินเข้าไปใกล้ตำแหน่งของเป้าหมาย เมื่อเคลื่อนที่มาอยู่ในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จู่ๆแสงที่อยู่รอบตัวก็มืดลงทันที นี่มันคืออะไรกัน ด้วยการรับรู้จากเขตแดนย่านคาม ถังซานก็รู้ว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้จัดอยู่ในตระกูลเสือ ด้วยความสามารถที่มันสามารถทำให้แสงมืดลงได้ ย่อมแสดงว่าไม่ใช่สัญญาณที่ธรรมดา แต่เป็นสัญญาณที่มีเขตแดน ในความเป็นจริง มีเพียงสัญญาณระดับแสนปีเท่านั้น ถึงจะครอบครองเขตแดนได้ แต่สัญญาณตัวนี้ยังไม่ถึงระดับแสนปี แต่กลับมีเขตแดน สิ่งนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณภาพของวงแหวนวิญญาณของมันย่อมมหัศจรรย์อย่างแน่นอนด้วยความแข็งแกร่งของถังซานที่สามารถจัดการกับสัญญาณแสนปีได้ จึงคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องยาก และไม่จำเป็นต้องกังวลกับสัญญาณระดับ หกหมื่น กว่าปีตัวนี้ จากนั้นบินตรงเข้าไป พร้อมกับยกตีสูงเทพสมุทรขึ้น ถังซานไม่ต้องการเสียเวลา เพราะเขาต้องรีบไปยังเกาะเทพสมุทรให้ได้เร็วที่สุด แสงรอบตัวที่มืดลงก่อนหน้านี้ ถังซานก็รู้ได้ทันทีว่านี่ย่อมเป็นเขตแดนด้านมืด เช่นนั้นตีศูนย์เทพสมุทรย่อมสามารถจัดการได้อย่างแน่นอน แสงเทพสมุทรพุ่งออกมาจากหน้าผาอย่างรวดเร็ว ราวกับสายฟ้า หัวใจเทพสมุทรเปล่งแสงออกมา ตีศูนย์เทพสมุทรในตอนนี้เจิดจ้าไปด้วยแสงสีทอง คอยส่องสว่างนำทาง มีเสียงคำรามดังขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันกับที่แสงเทพสมุทรปรากฏขึ้น ถังซานมองเห็นสัญญาณขนาดมหึมา ลุกขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็ว สายตาที่ดุร้ายของมันจ้องมองมาที่เขา นี่คือเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่ทั่วทั้งตัวเป็นสีดำทั้งหมดไม่มีสีอื่น มีพลังสีเทาปกคลุมร่างกาย ดวงตาสีแดงเข้มของมันเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ลำตัวยาวไม่ต่ำกว่า แปด เมตร รูปร่างกำยำ คาดว่าหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม มีคำว่าราชาอยู่ที่หน้าผาก ก็เป็นสีดำ แต่ที่แปลกที่สุดคือ หางของมันสร้างขึ้นมาจากข้อต่อกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วน และยังมีหนามอยู่ที่ด้านบน เมื่อเห็นสัญญาณตัวนี้ถังซานก็นึกขึ้นได้ว่า ครั้งหนึ่งอาจารย์ใหญ่เคยเล่าให้เขาฟังว่า มันเป็นสัญญาณที่หาเจอได้ยากยิ่งกว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนเสียอีก แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว ในตอนนั้นอาจารย์ใหญ่ไม่ได้เอ่ยอธิบายรายละเอียดมากนัก เพียงบอกว่าเป็นสัญญาณชั้นยอด มันโดดเด่นเกินไป จึงยากที่จะรอดชีวิตในโลกแห่งวิญญาจารย์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงหาเจอได้ยาก ตามตำราโบราณ ชื่อของสัญญาตัวนี้คือ ปีศาจพยัคฆ์ดำ ในตำนานกล่าวไว้ว่า เทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย สืบเชื้อสายมาจากเสือขาว แต่เกิดการกลายพันธุ์ ทำให้คุณสมบัติดั้งเดิมของเสือขาว เปลี่ยนจากด้านสว่างเป็นด้านมืด มีปีกสีดำ และมีตะขอที่หาง ดูราวกับหางแมงป่อง ปีศาจพยัคฆ์ดำลืมตาขึ้นมา เมื่อมองเห็นถังซาน ดวงตาของมันก็กระพริบ แล้วหันไปมองยังตีสูงเทพสมุทร แต่ก็ไม่ได้คิดจะหลบหนี จากนั้นค่อยๆยกอุ้งเท้า เดินไปทีละก้าว ก้าวเข้าหาถังซาน แม้ว่ามันกำลังเผชิญหน้ากับแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งออกมาจากตีสูงเทพสมุทร แต่ก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อย นี่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของมันได้ ในช่วงเวลาเดียวกัน จู่ๆถังซานรู้สึกว่าแขนซ้ายและแขนขวาของเขาร้อนขึ้นมาพร้อมๆกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความผันผวนจากลมปราณเสียนเทียน แต่เป็นกระดูกยานที่แขนซ้ายและแขนขวา เห็นได้ชัดว่าทั้งกระดูกยานแขนซ้ายเอ้อหมิง และกระดูกยานแขนขวาต้าหมิง จดจำปีศาจพยัคฆ์ดำตัวนี้ได้ ถังซานก็เข้าใจได้ทันทีว่า ปีศาจพยัคฆ์ดำตัวนี้จะต้องเป็นศัตรูกับราชาแห่งป่าทั้งสอง ต้าหมิงและเอ้อหมิงอย่างแน่นอน การคาดเดาของถังซานนั้นถูกต้อง แม้แต่ต้าหมิงและเอ้อหมิงที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าชิงโต ก็ยังมีพลังไม่มากพอที่จะจัดการกับมันได้ ที่อยู่ระดับ หกหมื่น กว่าปี ทำได้เพียงขับไล่มันออกไปจากป่าชิงโต แต่ก็ไม่สามารถสังหารมันได้ หลังจากต้าหมิงและเอ้อหมิงสังเวยตัวเองให้กับถังซาน ปีศาจพยัคฆ์ดำก็กลับมาอย่างเงียบๆ ถังซานที่กำลังเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็บีบอัดเขตแดนย่านคามให้เหลือระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร โดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง ตาขอยักษ์บนหลังของปีศาจพยัคฆ์ดำลอยแกว่งไปมาอยู่ที่ด้านหลัง ทุกครั้งที่มันขยับเคลื่อนไหว แสงในอากาศจะเกิดการบิดเบี้ยว ร่างกายของมันเป็นสีดำ แต่ความผันผวนของพลังที่ปล่อยออกมานั้นกลับเป็นสีเทา สีเทาที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ในแต่ละก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า พืชบนพื้นจะแยกออกจากกันโดยอัตโนมัติ เพื่อเปิดทาง แม้แต่ย่านคามที่อยู่ในเขตแดนย่านคามก็ไม่มีข้อยกเว้น ถังซานเผยให้เห็นรอยยิ้มเล็กน้อย จากนั้นยกมือขวาที่ถือตีศูนย์เทพสมุทรขึ้นในแนวนอน พร้อมปรากฏวงแหวนวิญญาณเก้าวงขึ้นอย่างเป็นระเบียบได้แก่ สีดำ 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 สีแดง สีดำ สีแดง สีแดง และสีแดง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปีศาจพยัคฆ์ดำเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ ทันทีที่เห็นวงแหวนวิญญาณของถังซาน ดวงตาสีเลือดเข้มของมันก็ดูระมัดระวังมากขึ้น การก้าวเดินไปข้างหน้าแต่ละก้าวก็เริ่มช้าลง แต่กลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ทุกเมื่อ ปีศาจพยัคฆ์ดำหยุดการก้าวเดินทันที เมื่ออยู่ห่างจากถังซานสามสิบเมตร มันไม่ได้คำรามอีกต่อไป ดวงตาสีแดงเข้มของมันดูสงบขึ้น แต่ยังคงน่ากลัวและน่าเกรงขาม มันจ้องมองถังซานอย่างชาญฉลาด กำลังมองหาจุดอ่อนของถังซาน ด้วยความแข็งแกร่งทางพลังจิตของถังซาน ย่อมสัมผัสได้ถึงแผนการของมัน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปีศาจพยัคฆ์ดำ เขารู้สึกว่าน่ากลัวยิ่งกว่าการเผชิญหน้ากับราชธินนาพรหมยุทธ์เสียอีก คิดจะหาจุดอ่อนของข้าอย่างนั้นหรือ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ถังซานพูดขึ้นมา พลังสีเทาที่อยู่รอบกายของปีศาจพยัคฆ์ดำ แพร่กระจายออกไปอย่างเงียบๆ ทำให้เขตแดนย่านคามของถังซานไม่สามารถเข้ามาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ถังซานยังรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เขตแดนของปีศาจพยัคฆ์ดำที่ใช้ออกมาก่อนหน้านี้ หดตัวลงและห่อหุ้มร่างกายของมันไว้อย่างสมบูรณ์ไม่มีจุดอ่อนเลยอย่างนั้นหรือ ถังซานคิดในใจ แล้วยิ้มออกมาอย่างเย็นชา งั้นข้าจะช่วยหาจุดอ่อนให้กับเจ้าเอง จากนั้นใช้ลมปราณเสียนเทียน ขยับเคลื่อนที่อย่างเงียบๆ พร้อมใช้จักรพรรดินินคาพุ่งโจมตีออกไป เลื้อยไปตามพื้นราวกับมีชีวิต เมื่อเห็นจักรพรรดินินคามโจมตีเข้ามาใกล้ ปีศาจพยัคฆ์ดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับความเชื่องช้าก่อนหน้านี้ จู่ๆถังซานรู้สึกว่ามีลมพัดโชยเข้ามา อากาศโดยรอบเกิดการปั่นป่วนอย่างรุนแรง ปีศาจพยัคฆ์ดำหายตัวไปในทันทีจากสายตาของเขา ทักษะลมอย่างนั้นหรือ ถังซานอุทานออกมาด้วยความตกใจ ถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งทางพลังจิตของถังซาน ป่านนี้เขาควรสูญเสียตำแหน่งของปีศาจพยัคฆ์ดำไปแล้ว ถังซานไม่ได้หันไปมองรอบๆ จากนั้นก้าวไปด้านข้างสามก้าว หมุนตัวครึ่งรอบ พร้อมใช้ตีศูนย์เทพสมุทรตะวันออกไป แล้วปรากฏวงแหวนสีทอง เคลื่อนที่ไปที่ด้านหลังของเขา ปีศาจพยัคฆ์ดำที่กำลังพุ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง ก็หยุดชะงักอยู่กลางอากาศทันที จากนั้นใช้กรงเล็บจากอุ้งเท้าข้างหนึ่ง โจมตีเข้าหาศีรษะของถังซาน ส่วนอีกข้างพุ่งโจมตีมาที่ด้านหลัง ในขณะที่กรงเล็บกำลังจะฟาดลงมา ถังซานใช้ทักษะเคลื่อนไหวดุจเงาพาย เพื่อหลบการโจมตีในครั้งนี้ จากนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สามสว่างขึ้น มีลูกบอลทรงกลมสีเขียวเหลืองโจมตีออกไป แล้วระเบิดอยู่กลางอากาศ กลายเป็นใยแมงมุมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เมตร หมุนเข้าหาปีศาจพยัคฆ์ดำ นี่คือทักษะโซ่ตรวนใยแมงมุม ขาทั้งสี่ข้างของปีศาจพยัคฆ์ดำส่งกำลังออกมาพร้อมกัน แล้วเคลื่อนที่ไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว ร่างยักษ์ของมันเคลื่อนที่มาอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่สองต้น เพื่อต้องการหลบการโจมตีของโซ่ตรวนใยแมงมุม แต่ก็คาดไม่ถึงว่าใยแมงมุมของถังซานที่ใช้ออกมาจะเคลื่อนที่ไปด้านข้าง ลอดผ่านช่องว่างของต้นไม้ แล้วห่อหุ้มมันไว้ในทันที ดวงตาของปีศาจพยัคฆ์ดำเป็นประกายสีแดง จากนั้นปีกที่ด้านหลังกางออก กระพือปีกอย่างแรง มีแสงนับไม่ถ้วนพุ่งออกมา แล้วกลายเป็นใบมีดยาว เฉือนตัดทำลายโซ่ตรวนใยแมงมุมของถังซานทันที ปีศาจพยัคฆ์ดำดูโกรธเกรี้ยว กรงเล็บที่อุ้งเท้าขวาตบไปที่พื้นอย่างแรง มีแสงสีดำพุ่งตรงเข้าหาถังซาน ทุกที่ที่แสงสีดำเคลื่อนที่ผ่าน พืชในบริเวณนั้นจะเหี่ยวเฉาและตายทันที ไม่นานก็มาถึงเท้าของถังซาน ถังซานมองเห็นได้อย่างง่ายดาย จากนั้นปักตีศูนย์เทพสมุทรลงกับพื้น เกิดเสียงระเบิดดังก้อง เดิมทีถังซานคิดว่าตีศูนย์เทพสมุทรคงสามารถสกัดกั้นการโจมตีของมันได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น แสงสีดำก่อตัวคว่ำแน่นอยู่ห่างจากตีศูนย์เทพสมุทรเพียงครึ่งเมตร แล้วระเบิดทันที เป็นการระเบิดของพลังที่ชั่วร้ายอย่างมหาศาล ทำให้การใช้งานทางพลังจิตของถังซานไม่สามารถใช้งานได้ชั่วขณะนี่มันคืออะไรกัน ถังซานพูดออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นใช้ทักษะการบินของกระดูกยางขาขวาของจักรพรรดินินคาบินลอยออกไป ในขณะเดียวกัน ขาซ้ายของถังซานเตะออกไป เกิดใบมีดสีแดงกระจัดกระจายออกไปจำนวนนับไม่ถ้วน แล้วระเบิดทันที ช่วยให้เขารอดพ้นอันตรายมาได้ ร่างขนาดมหึมาของปีศาจพยัคฆ์ดำหายไปจากสายตาของถังซาน การโจมตีก่อนหน้านี้ของมันคือทักษะที่สามสายฟ้า ปีศาจพยัคฆ์ดำมีทักษะสามอย่างได้แก่ ความชั่วร้าย ลมและสายฟ้า ซึ่งข้อมูลในตำราโบราณไม่ได้มีระบุไว้ แม้แต่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่รู้ ถังซานตระหนักได้ถึงอันตรายขึ้นมาทันที หลังจากสูญเสียตำแหน่งของปีศาจพยัคฆ์ดำ เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อบินขึ้นไปในอากาศ ในขณะเดียวกันก็ใช้ความสามารถของกระดูกยานขาซ้าย ทักษะเฉือนทำลายวานเพชฌฆาต โจมตีออกไปเพื่อป้องกันตัวเอง นี่เป็นความสามารถของกระดูกยานระดับแสนปี แม้ว่าการโจมตีของปีศาจพยัคฆ์ดำจะทรงพลัง แต่ถังซานก็คิดว่าคงสามารถยับยั้งมันได้ แต่ทว่าความรู้สึกไม่สบายใจก็ปรากฏขึ้นในใจของถังซานอีกครั้ง ทักษะเฉือนทำลายวานเพชฌฆาตที่โจมตีออกไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ปะทะเข้ากับปีศาจพยัคฆ์ดำ ต่อมาร่างขนาดมหึมาของปีศาจพยัคฆ์ดำมาปรากฏขึ้นอยู่ที่ด้านบนศีรษะของถังซานตาขอยักษ์ที่อยู่ด้านหลังของมันขยับเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ ตาขอยักษ์นี้ไม่มีการสะท้อนแสง จากนั้นพุ่งโจมตีมายังศีรษะของถังซาน ปีศาจพยัคฆ์ดำมีความสามารถในการวิ่งที่พิเศษ สามารถใช้บนพื้นดิน แม้แต่บนอากาศก็ทำได้ มันเร็วและเร็วกว่าทักษะการเคลื่อนที่ในพริบตาเสียอีก ถังซานยิ้มที่มุมปาก วงแหวนวิญญาณวงที่แปดสว่างขึ้น มีแสงสีแดงแพร่ออกมาอย่างเงียบๆ อยู่ภายใต้ควันและฝุ่นที่เกิดจากการระเบิดก่อนหน้านี้ ดังนั้นปีศาจพยัคฆ์ดำจึงไม่ได้สังเกตเห็น ตาขอยักษ์ใกล้จะโจมตีมาถึงศีรษะของถังซานแล้ว จู่ๆร่างของปีศาจพยัคฆ์ดำก็แข็งทื่อขึ้นมาทันที นี่คือทักษะญาณที่แปดของถังซานมีชื่อว่าดูดซับวานเพชฌฆาตปีศาจชั่วร้าย สามารถทำให้ศัตรูสตันเป็นเวลาสามวินาที ถังซานใช้ทักษะที่แปดโจมตีออกไป แม้จะไม่รู้ตำแหน่งของปีศาจพยัคฆ์ดำก็ตาม แต่ก็ได้ผล ตอนนี้เขารู้ตำแหน่งของมันแล้ว เมื่อรู้ตำแหน่งเขาก็ไม่รอช้า หมุนตัวขึ้นไป แล้วฟาดตีศูนย์เทพสมุทรโจมตีไปยังปีศาจพยัคฆ์ดำ ในขณะที่ตีศูนย์เทพสมุทรฟาดออกไป รอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานก็กลายเป็นเย็นชา ด้วยน้ำหนักของตีศูนย์เทพสมุทรเขามั่นใจว่าการโจมตีครั้งนี้จะทำให้ปีศาจพยัคฆ์ดำได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน ขณะที่ตีศูนย์เทพสมุทรฟาดลงมา ทันใดนั้นถังซานก็รู้สึกได้ทันที เหมือนว่าจะมีกระแสน้ำเย็นไหลผ่านตีศูนย์เทพสมุทรจนทำให้เขาตัวสั่น ลมปราณเสียนเทียนถูกยับยั้ง เลือดในร่างกายของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความชั่วร้าย พลังในร่างกายแทบจะระเบิดออกมา หากไม่ใช่เพราะตีสูงเทพสมุทรที่ช่วยสลายพลังส่วนใหญ่ไปแล้ว ไม่เช่นนั้นความหนาวเหน็บที่ชั่วร้ายคงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส สิ่งที่ถังซานไม่เข้าใจก็คือ ปีศาจพยัคฆ์ดำไม่ได้ถูกฟาดกระเด็นออกไป แต่เป็นตีสูงเทพสมุทรที่กระแทกกลับมา ด้วยพลังความชั่วร้ายของปีศาจพยัคฆ์ดำที่ใช้ออกมา ส่งผลให้ความสามารถในการบินของกระดูกยานขาขวาของจักรพรรดินินคามของถังซานถูกขัดจังหวะ แล้วตกลงมาห้าเมตร ก่อนจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และทรงตัวได้ ถังซานเงยหน้าขึ้นมอง เขาไม่เข้าใจว่าปีศาจพยัคฆ์ดำตัวนี้สามารถปิดกั้นการโจมตีของตีสูงเทพสมุทรได้อย่างไรกัน แต่เมื่อมองเห็นสถานการณ์บนท้องฟ้าถึงได้เข้าใจ ขณะที่เขากำลังคิดพิจารณาอยู่นั้น จู่ๆหางของปีศาจพยัคฆ์ดำก็เหวี่ยงลงมาทันที พร้อมกับตะขอยักษ์ และตะขอยักษ์เปลี่ยนเป็นสีเทาโปร่งใส ปกคลุมร่างกายของมันไว้อย่างสมบูรณ์ ปีศาจพยัคฆ์ดำตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อเห็นแสงสีแดงของทักษะเฉือนทำลายวันเพชฌฆาตปรากฏขึ้นอีกครั้ง ก็ตระหนักได้ถึงอันตรายทันที ด้วยประสาทสัมผัสอันเฉียบแหลม ก็ปลดปล่อยทักษะในการป้องกันออกมา ตะขอยักษ์ที่กำลังโจมตีลงมา ได้สร้างคลื่นสีเทาอันทรงพลังขึ้น เพื่อปกป้องร่างกายของมัน นี่คือทักษะในการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของปีศาจพยัคฆ์ดำที่มีชื่อว่าการป้องกันพยัคฆ์ปีศาจ ผลของการป้องกันของมันสามารถเทียบได้กับกายสุวรรณไร้พ่ายของเสี่ยวอู แต่มีความสามารถต่ำกว่าเล็กน้อย น่าเสียดายที่ทักษะการป้องกันพยัคฆ์ปีศาจต้องเผชิญหน้ากับตีสูงเทพสมุทรที่ประสานเท่ากับแสงเทพสมุทรน้ำหนัก ห้าหมื่นสี่พัน กิโลกรัม หรือ หนึ่งแสนแปดพัน จิ้น จะต้านทานได้อย่างไร เพียงไม่นานก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆเมื่อพบว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ความสามารถของทักษะในการรับมือกับตีสูงเทพสมุทรโดยไม่ได้ใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย ถังซานก็ดูผ่อนคลายทันที ปีศาจพยัคฆ์ดำรู้สึกได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง จากการโจมตีก่อนหน้านี้ของถังซาน แล้วคำรามออกมา จากนั้นเปลี่ยนแสงสีเทาให้กลายเป็นลูกศรจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้า ตรงไปยังถังซาน ถังซานเมื่อเห็นเช่นนี้ก็ตวัดตีสูงเทพสมุทรในมือขวา แล้วปรากฏวงแหวนสีทองลอยออกมา ในที่สุดเขาก็ใช้ทักษะพายุปั่นป่วนของตีสูงทองคำเงาสิบสาม ลูกศรที่พุ่งเข้ามาหายเข้าไปในวงแหวนสีทองอย่างไร้ร่องรอย ปีศาจพยัคฆ์ดำตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตครั้งใหญ่ ในที่สุดมันก็ค้นพบว่าความแข็งแกร่งของมนุษย์คนนี้ดูเหมือนจะไกลเกินกว่าที่มันจะรับมือได้ การปรากฏขึ้นของวงแหวนสีทองทำให้มันสั่นสะท้าน ต่อมาถังซานหมุนตัวอยู่กลางอากาศ ตีสูงเทพสมุทรเปล่งประกายด้วยแสงสีทองอยู่ในมือขวา เขากำลังใช้งานทักษะที่สองของตีสูงทองคำเงาสิบสามที่มีชื่อว่าทักษะพื้นที่ว่างพันปี แล้วปรากฏมีดสีทองขนาดใหญ่มารวมตัวกัน ปิดกั้นเขตแดนของปีศาจพยัคฆ์ดำ ในขณะเดียวกัน ถังซานก็ปล่อยแสงสีขาวออกมา แสงสีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดง ในขณะใช้งานร่วมกับทักษะพื้นที่ว่างพันปี นี่คือเขตแดนเทพสังหาร เสียงคำรามของปีศาจพยัคฆ์ดำก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แสงสีเทากางตัวเป็นทรงกลมอยู่รอบตัวของมัน นี่คือทักษะสายฟ้า เพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตีที่น่าเกรงขามของถังซาน เพียงชั่วพริบตา มีดสีทองปะทะเข้ากับทรงกลมแสงสีเทา เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง อยู่ในส่วนลึกสุดของป่าชิงโต สัตว์ยักษ์ที่อยู่ใกล้ๆต่างพากันหวาดกลัว ปีศาจพยัคฆ์ดำตกลงมายังพื้นดิน แม้ว่ามันจะมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม แต่จะต้านทานทักษะศักดิ์สิทธิ์ของถังซานได้อย่างไร มีของเหลวสีเทาจำนวนมากไหลออกมาจากปาก ดวงตาสีแดงเข้มของมันดูหมองคล้ำลงเล็กน้อย มันกำลังคลานด้วยอาการหอบอยู่ตลอดเวลา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ รวมถึงร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นเหมือนที่เคยเนี่ย วันนี้โบมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ ชาพระจันทร์ยิ้มค่ะ เป็นชาสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่ช่วยล้างสารพิษที่สะสมนะคะ ในร่างกายของเราเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยนะคะ ปรับสมดุลนะคะ ระบบภายในของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ลดภาระการทำงานของไต แล้วก็ที่สำคัญยังล้างขับนะคะของเสียในเลือดของเราอีกด้วยค่ะนะคะ แล้วก็วิธีการดื่มนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็นะคะจะบอกก่อนว่าชาพระจันทร์ยิ้มนะคะเขาออกแบบมาในเรื่องของการแบบเก็บอย่างเงี้ยดีมากๆเลย เพราะว่าซองถุงซองเป็นซิปนะคะ วิธีการชงก็ง่ายมากๆ แกะออกมานะคะ จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปในแก้วนะคะ น้ำประมาณหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำร้อนนะคะหนึ่งแก้ว นะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ดื่มได้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็โบดื่มเป็นประจำเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ตื่นเช้ามาท้องว่างๆค่ะ ก็ชงดื่มเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะจิบระหว่างวันในตอนท้องว่างๆได้ด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ บอกเลยคนที่มีปัญหานะคะ หรือมีโรคเกี่ยวกับเป็นเบาหวานความดันนะคะ หรือเป็นคอเลสเตอรอลเนี่ย ก็อยากแนะนำนะคะ ให้ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลย เพราะว่านะคะ ชาพระจันทร์ยิ้มเนี่ยช่วยปรับนะคะ ระบบภายในของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เรานะคะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็นะคะ คนที่มีไขมันหรือเป็นคอเลสเตอรอลสูงอย่างเงี้ยนะคะ ชาพระจันทร์ยิ้มเขามีคุณสมบัตินะคะ ช่วยขจัดไขมันส่วนเกินนะคะ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็อยากจะ บอกทุกๆคนเลยแล้วก็ชานะคะ ดื่มง่ายมาก รสชาตินะคะ เหมือนชาเขียวเลยนะคะ ดื่มง่ายหอมนะคะ แล้วก็จิบได้ทั้งวันเลยค่ะ อยากจะแนะนำนะคะ ให้ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มค่ะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีความสุขมากๆด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ